เอาห่วงตะแกรงที่ไม่เท่ากันมาทำให้มันใส่กันได้ทำยังไงเดี๋ยวช่างโห้จะทำให้ดูตามช่างโห้มาเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำก็แก๊สกระป๋องครับปอกซีเก่าๆนะของมิตซูบิชิน็อตตัวหนึ่งนะครับเป่าแค่นิ่มๆนะฮะอย่าไปเป่าให้มันไหม้นะฮะเป่าแค่มันนิ่มๆก็พอบิดอย่างนี้ ให้ได้ฉากครับตั้งขึ้นมาอย่างนี้ มันตั้งขึ้นมาอย่างนี้ได้เก้าสิบองศานะครับ วัดดูว่าเราต้องการแค่ไหน อันนี้นะครับ เพื่อนจะไปเรื่อยไปอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ นี่นะตัดออกนี้เราก็มา แล้วก็ดัดไปขึ้นมา อ่าประมาณอย่างนี้นะต่อไปนะครับอันนี้นะครับนี่เนี่ยเราก็มาตัดผมใช้อันนี้เพราะว่าผมเอาอันนี้กรรไกรมาตัดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เหล็กก็ได้นะครับไม่เสียหายนะใช้เหล็กก็ได้ ผมจะเจาะรูเจาะรูตรงนี้นะ เจาะรูนะครับแล้วผมก็จะตัดนี้นะฮะ นี่ครับหนึ่งอันแล้วนะฮะ นะครับอีกอันหนึ่งก็รูใหญ่หน่อยนะครับ รูนี้เราจะไว้สวมอย่างนี้ได้นะครับให้หลวมๆหน่อยนะอย่างนี้นะ ส่วนนี้เราจะไว้ไข่เป็นตัวเมียนะอันนี้เราจะเป็นตัวเมียครับอย่างนี้ฮะ ไข่เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียครับก็จะรูเล็กหน่อยนะฮะก็เจาะอันนี้ด้วยนะนี่ผมเจาะแล้วนะฮะนี่สองข้างเลยนะนี่ผมเจาะแล้วเมื่อกี้ที่กล้องมันตัดไป นี่เอารูใหญ่ครับก็ร้อย ตอนนี้ แนะนำไขควงนะเดี๋ยวมันเลยเดี๋ยวมันเลยแล้วเลยแล้ว มันเลยเถิดนะนี่นะ นี่ประมาณว่าแบบนี้นะครับอย่างนี้นะนี่ แล้วก็ใส่
นี่ครับอย่างนี้ นี่อ่านี่นับนี่ใส่ดิ
นี่อย่างนี้นะเอาแค่พอตึงก่อนนะครับดู ใส่ให้เรียบร้อยนะ นะเอาเข้าล็อกให้เรียบร้อยนะครับเข้าล็อกให้เรียบร้อยนะครับนี่ ไขเข้าไปนะให้มันแน่นนะ ไขนี่ให้มันแน่นครับ เรียบร้อยนะฮะแน่น ครับนี่อ่ะ นี่ทำให้ดูเลย นี่แน่นเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นะเพื่อนๆนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะฮะวิธีนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ